สวัสดีครับ มาพบกับ Super Max Auto วันนี้เราจะพามาชม MG eHEV คันที่ 2 นะครับ วันนี้ลูกค้าใส่ล้อแม็กยางอีกแล้วนะครับกำลังฮิตมากเลยสำหรับ MG eHEV ตัวนี้มาพร้อมล้อพร้อมยางขอบ 17 นั่นเองนะครับ สเปค5รู13นะครับ ET 35วันนี้จะเป็นรุ่น TC 105N เดี๋ยวเรามาชมของจริงกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับตัวล้อแล้วนะครับสำหรับตัวล้อตัวนี้นะครับเป็นของงานบูเป็นล้อเบาพิเศษ Extended นะครับเป็นน้ำหนักค่อนข้างเบามาก แล้วก็มีความทนทานสูงและมีการรับประกันถึง 1 ปีเลย ตัวนี้นะครับจะเป็นล้อ5รู12 สามารถใส่ทั้ง5รู14 แล้วก็5รู13 ได้เลยนะครับสเปคจะอยู่ที่5รู13นะครับ F offset อยู่ที่ 35 นะครับผมจะเป็นความกว้างอยู่ 8 นิ้วนะครับตัวนี้จะสวยหรูสปอร์ตเป็น TC 105X นะครับสี Hyper Black ซึ่งเป็นสีที่นิยมมากแล้วก็เป็นสีที่หายากด้วย รัดกับยางโยโกนะครับตัวนี้เป็น 215 457 นะครับ AL 30นะครับตัวนี้ผลิตญี่ปุ่นปี 24 ลายยางก็ดูสปอร์ตนุ่มเงียบรีดน้ำดีแถมรับประกันให้ครบเลยทั้งล้อและยางซื้อล้อกับยางกับเราอย่าลืมเรามีแถมชุดแต่งให้ด้วยไม่ว่าจะเป็นน็อตชุบลมปลอกกันสั่นฝาครอบคาลิเบอร์เรามีให้ครบเลยสำหรับตัวนี้นะครับ MG3 eHEV เดี๋ยวมาดูคลิปการติดตั้งกันว่าเสร็จแล้วจะสวยแค่ไหนครับ
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Baby.
Every
Kick.
Hey.